สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้เราจะมารีวิวสินค้ากันก็คือเป็นเครื่องวัดความดันสอดแขนแบบอุโมงค์นะครับชื่อยี่ห้อว่าซีโนแคนี่นะครับ บี เอ แปดสองศูนย์นะครับ รุ่นนี้นำเข้าจากประเทศจีนไม่กองแกงเลยนะครับกล่องเริ่มเทิมเลยครับนี่ รับประกันโดยตัวเครื่องเนี่ยนะครับสองปีหน้าตาเครื่องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับมีปุ่ม start on off memory ไม่ทราบว่า memory นี้ได้กี่ค่าเท่าไหร่ครับ
สองสองค่าค่ะ
สองค่านะครับ
คนละแปดสิบ
โอเคนี่สองค่าก็คือผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเมมไว้อะไรเงี้ยเหรอ
สองคนใช้ก็ได้
สองคนโอเคเราตั้งเซตก็จะมี pulse diastolic แล้วก็ systolic นะครับตรงนี้จะดีมากเลยมีแถบสีบอกให้ด้วยร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบถึงไหนร้อยแปดสิบอันตรายแล้วนะอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็นี่สำคัญครับมันดูดีอ่ะ เอ้ยไม่กองแกงเลยแบบนี้ หน้าตาดูดีอันนี้เอาไว้ทำอะไรบ้างครับรบกวนอธิบายนิดนึง
อันนี้กดปุ่มเพื่อเอาผ้า
อ๋อภาพมาอ๋อด้านข้าง
ออกมาค่ะใช่แล้วก็สามารถสอดแขนได้เลย
โอเคก็เหมือนเครื่องยาเลยนะ
ให้ข้อศอกกดปุ่มตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ใช่
แล้วก็อันนี้ไปทำอะไรครับ
อันนี้ไว้หยุดฉุกเฉินค่ะ
เพราะทำไม
กรณีแบบว่ารัดแน่นเกินหรืออะไรเงี้ยค่ะก็หยุดฉุกเฉินได้
อ๋อ โอเค มีอะแดปเตอร์แถมให้ด้วยนะครับหน้าตากล่องก็กล่องเริ่มเลยแล้วก็มีคู่มือภาษาไทยเนาะ
ใช่ ค่ะ
อ่าแล้วก็มีสเปคอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับผม
อ่าตัว
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับเครื่องนี้
อ่าน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งพันสามร้อยสิบกรัมค่ะไม่รวมแบตเตอรี่ใช่
อืมก็ โอ้ยสุดยอดก็ไม่หนักเท่าไหร่นะ
ก็คือพกพาได้ค่ะพี่
โอเคแล้วก็มีเขาเรียกอะไรอะความปลอกแขนเนี่ยขนาดเท่าไหร่ครับ
ได้ถึงยี่สิบสองถึงสามสิบสี่เซนค่ะใช่
อืมขยายตัวใช่ไหมอืมพวกนี้รับประกันสองปีเนาะอะไรมีใช่ไหม
ใช่ อ่าก็ถ้า อ่าเครื่องมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยเราเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ใช่
ก็ก็คุยกับบริษัทได้ครับโอเค นี่ก็จะเป็นคู่มือเขาอ่าแล้วก็มีตัวไหนอีกไหมเอ่ย โอเคปีหน้าจอ แอล ซี ดี ด้วยโอเค
ใช่ ก็คือหน้าจอจะเป็นสี
อืม
ใช่
อันนี้ก็มีแบตเตอรี่สำรองอะไรเงี้ยนะ
อ่าใส่ถ่าน
อ๋อใส่ถ่าน
เตรียมการวัดตรวจสอบให้
สี่ก้อนใช่
เฮ้ย
แน่ใจว่าสายวัดอยู่ในระดับหัวใจของคุณอยู่นิ่งๆ
นี่
และผ่อนคลาย
มีภาษาไทยด้วยสุดยอดโอเคเดี๋ยว
ตรวจสอบให้แน่ใจว่าข้อศอกวางอยู่บนแท่น
เดี๋ยวเราจะมาวัดอีกทีนึงนะครับ
ค่ะ
วางศอก
นี่เราจะมาวัดความดันกันนะครับนี่ค่ะคือรุ่นนี้นะครับ
เอาเริ่มได้เลย
แบบสอดแขนแบบอุโมงค์ครับ
เริ่ม
เวลาใส่ก็แนะนำให้ใส่ที่สุดตรงนี้นะครับข้อศอกก็จะวางตรงนี้
ใช่ให้ข้อศอกกดปุ่ม
เตรียมการวัดตรวจสอบให้แน่ใจว่าสายวัดอยู่ในระดับหัวใจของคุณอยู่นิ่งๆ
แล้วเราก็ก็จะวางข้างสาย
และผ่อนคลาย
ไม่ต้องเกร็งนะครับ
สบายสบาย
แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ให้ด้วยอันนี้ก็จะใช้ถ่านไปก่อนนะครับ นี่ครับ
การวัดสิ้นสุดลง ขณะหัวใจบีบตัว หนึ่งร้อยสามสิบแปด มิลลิเมตรปรอท ขณะหัวใจคลายตัว เจ็ดสิบหก มิลลิเมตรปรอท ชีพจรต่อนาที หกสิบ ครั้ง ความดันโลหิตของคุณคือ ความดันโลหิตสูงปกติ
โอเคนี่นะคะมันก็จะวิเคราะห์ให้เราเลยจากนั้นเครื่องอุโมงค์มันก็จะคลายตัวตรงนี้เลยนะครับ ลูกค้าน่าซื้อไหมถ้าซื้อสามารถสนใจติดต่อกับร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ได้นะครับ โอเคครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักมาหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์แปดสี่ หกห้าแปด หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หรือ ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้าเก้าแปดสองสอง นะครับ ร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับ ร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน สาม ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ